สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเนเน่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่แทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ วันนี้นะคะเรามีรถเกี่ยวนวดข้าวนะคะ มานำเสนอราคาถูกๆนะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ มาชมคันแรกกันเลยนะคะ คันแรกนะคะเป็นคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ นะคะ ดี ซี เจ็ดสิบ จี ธรรมดานะคะ เป็นตัวธรรมดาจากตัวเก่าเฮ้านะคะเนาะตัวนี้สภาพใช้งานได้ปกตินะคะ สมบูรณ์แบบทุกจุดนะคะลูกค้า <coughs> สภาพเดิมๆนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ที่เสียงไม่ดีเท่าไหร่นะคะ พอดีก็เซลเจ็บคอนะคะเนาะ อ่าคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ เป็นรถตีเทิร์นจากลูกค้าเก่านะคะ เรานำมาขายนะคะ ขาดทุนเลยก็ว่าได้นะคะ ขายราคาเพียง สองแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ มีบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะมีหน้าเล่มครบนะคะ เอกสารครบนะคะ ลูกค้าติดจองเราพร้อมส่งในทันทีนะคะ ย้ำนะคะคันนี้ขายตามสภาพนะคะ ปี ห้าหก นะคะลูกค้าอ่ะคันต่อไปค่ะ คันนี้นะคะเป็นพี่ใหญ่นะคะ เป็นรถที่ เขาเรียกว่าอะไรที่มีปากที่กว้างอ่ามีปากกว้างนะคะ แล้วก็สภาพสมบูรณ์แบบเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ดี ซี เก้าสิบห้า จี เอ็ม นะคะ เป็นรถปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ใช้งานปกตินะคะ ตัวนี้นะคะ ราคานะคะ ราคาเบาๆเพียง สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนห้าหมื่น บาทนี่แถมเทรลเลอร์ด้วยนะคะ หรือว่าสาลี่ลากพ่วงนะคะอ่ะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ ดี ซี เก้าสิบห้า นะคะ แล้วก็คันที่สามนะคะ คันที่สามนะคะ ตอนนี้ เรามีอีกหนึ่งคันนะคะ เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะคะ ตัวนี้แบบอุ้มนะคะ คันแรกแบบกระสอบนะคะลูกค้า คันนี้แบบอุ้มนะคะ ตัวนี้ขายในราคา สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ เป็นรถปี ห้าแปด นะคะลูกค้า <coughs> เป็นรถปี ห้าแปด นะคะ คันนี้มีบริการจัดส่งเหมือนกันนะคะ สภาพปากนะคะ สมบูรณ์แบบนะคะ พร้อมใช้งานนะคะลูกค้า ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้นะ เป็นรถปี ห้าแปด จ้า เป็นตัวอุ้มนะคะ ลูกค้าใช้งานปกตินะคะ เพราะว่าเราก็เอาไปเกี่ยวเหมือนกันนะคะ ปีที่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรถตีเทิร์นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้ไว้ใช้งานนะคะ อยากดมอยากชมสินค้าจริงนะคะ ก็ ตรงเข้ามาชมได้เลยนะคะ ที่ร้านของเรานะคะ เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์หรือว่าแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ สนใจนะคะ โทรสอบถามได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ ลูกค้าเอ่ย แทรกเตอร์ฟาร์มยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ